วันนี้เรา ได้แผนว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะเอาคันนี้ไปขับเล่นกันที่เขาค้อนะครับ แต่ก่อนจะไปถึงเขาค้อเนี่ยบูมจะลองวิ่งเส้นทางของเขารังก่อน แล้วก็พอลงเขารังปุ๊บมันจะมีปั๊มน้ำมันบูมก็เลยแบบว่าอ่ะเดี๋ยวเราออกทริปเนี่ยเพื่อ test เลยนะครับว่า feeling การขึ้นเขารังเนี่ยของ NT หนึ่งพัน เป็นยังไง แล้วก็อัตราเฉลี่ยเมื่อเอาออกทริปเนี่ยจะเป็นยังไงครับสำหรับอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันนะ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้เติมน้ำมันให้เต็มถังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
กด รีทริปไปเลยนะครับ ออกจากปั๊มมานิดเดียวนะครับนี่ ปั๊มน้ำมันอยู่ข้างหลังนะครับ เมื่อกี้ลืมกดนะครับอ่าให้ดูนะครับมาเดี๋ยวเราไปลองนะครับว่า NT หนึ่งพัน เนี่ยจะให้ feeling ไหน แล้วก็อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันเนี่ยประมาณไหนนะครับพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
การเดินทางออกทริปด้วย NT หนึ่งพัน นี่คือการขับขี่ครั้งแรกของผมเลยนะครับ ครั้งนี้แม่บ้านขอติดรถมาด้วยนะครับ เพราะว่านางอยากลอง feel ซ้อนนะครับว่าซ้อน NT หนึ่งพัน เนี่ยมันเป็นยังไง พิกัดแรกครับ มุ่งสู่เขาลังเพชรบูรณ์
คือการขับขี่ วิว วิวที่แบบว่าขึ้นเขาขึ้นลงเขาครั้งแรกเลยครับสำหรับ NT หนึ่งพัน ขอปรับตัวหน่อยนะ ไม่ชินไม่ชิน ก็บางจังหวะที่แบบว่า เข้าโค้งแล้วแบบมันเปลี่ยนเกียร์ใส่ กินเลย พยายามจะกอคันเร่งเข้าไปมันก็จะไว แต่ engine มันดีนะ
ขอให้ดูความอนาถของผมเพียงเท่านี้นะครับ เขินมากเลยไม่เคยขับรถเนี่ย ขึ้นเขาลังช้าขนาดนี้เลยนะครับ ก็ขอตัดออกไปเลยเนาะตัดเลยครับตัดเลยครับ
เป็นไงซ้อนอ่ะ
ช้าเลย
ฮะ
ช้าเลย
ยังช้า เฮ้ยแต่พักหลังก็เริ่มชินรถนะ แบบจะลงเขาอยู่แล้วอ่ะ มันก็แบบ
อีกนิดนึง
เออ ไม่เราไม่เคยไง
เออ
คือแบบเราไม่เคยไง
แบบยังไม่ชินรถ
เออ
ยังไม่แบบจับจังหวะมันไม่ถูก
ใช่ เออ อ่ะเดี๋ยวเราไป ขับไปเรื่อยๆก่อน แล้วเดี๋ยวไปเติมน้ำมันแล้วก็มาวัดกันอีกทีว่าเฮ้ย feel เนี่ยทั้งทางตรง เข้าเมืองติดไฟแดง ขับช้าขับเร็วสลับกันไปขึ้นเขาแบบคานทุลักทุเล แล้วอัตราเฉลี่ยจะออกมาเป็นยังไง ไปครับ เดี๋ยวเราขี่ไปปั๊มน้ำมันก่อน
ต้องบอกเลยครับว่า Honda NT 1100 เนี่ยความเร็วย่านเนี้ยคือเรียกเป็นมาเลยครับมันมาไวมากๆแต่ทุกคนครับไม่สนับสนุนให้ขับขี่ด้วยความเร็วแบบนี้นะครับการที่จะใช้ความเร็วแบบนี้ต้องมองให้ไกลนะครับแล้วก็ทุกอย่างต้องพร้อมนะครับเพราะว่ามันไวมากๆซึ่งสายตาผมเนี่ยคือแบบมองไว้ไกลเลยนะครับแล้วก็นิ้วโป้งผมเนี่ยคือพร้อมเชนเกียร์ลงทุกเมื่อนะครับเบรกหน้าเบรกหลังนี่คือแบบผมพร้อมพร้อมอยู่ตลอดแล้วก็ระยะในการมองเนี่ยคือมองไกลมองไกลเลยจริงๆนะครับไม่ใช่แบบสุ่มสี่สุ่มห้าจะมาเปิดล็อกวิ่งกันอย่างนี้มันก็มีความอันตรายนะครับย้ำนะว่ามันอันตรายนะครับอ่าซึ่ง ที่ผมล็อกสองร้อยวิ่งเนี่ยก็คือผมอยากรู้นะครับว่ารถอ่ะมันจะสุดได้แค่ไหนแล้วก็เส้นเนี้ยมันเป็นเส้นเส้นทางเดียวอ่ะซึ่งจุด ยูเทิร์น มันก็พอมีนะครับแต่ว่าเราก็มองมองเห็นนะครับใช้ระดับสายตาคือบอกเลยว่ามองเห็นนะครับย้ำไม่สนับสนุนให้ขับขี่แบบนี้นะครับแล้วก็ตอนผมอยู่ในเมืองก็ไม่ได้ล็อกแบบนี้นะอ่าอาจจะมีขึ้นมามั่งแต่ก็ยกนะครับต้องย้ำว่าขึ้นมาบ้างแต่ก็ยกลงเพราะว่าในเมืองก็ไม่ได้ขนาดนี้อ่าแล้วก็แบบในเมืองจริงผมก็ขี่อยู่แค่แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงไหนเปิดได้ก็เปิดขึ้นมาบ้างแล้วก็ยกมันลงไปไม่ได้แบบวิ่งแช่แบบเส้นนี้นะครับแต่เส้นนี้คือขออนุญาตเลยนะครับก็แช่เพื่อที่จะเอามาเช็คละกันนะครับใช้คำว่าเช็คนะครับแล้วก็ผมไม่ได้ประมาทนะย้ำว่าไม่ได้ประมาทเลยนะครับนิ้วโป้งผมพร้อมเชนนะครับพี่ๆแล้วกว่าจะมาขับแบบนี้คือแบบผมลองลองมาทั้งทางนะครับคือแบบลองในที่นี้คือแบบลองให้รู้นะครับว่าเฮ้ยระยะเบรกรถเป็นยังไงอ่าเชนแล้วมันวูบไปได้แค่ไหนนะครับซึ่งรถพวกนี้ระบบพวกนี้มัน safe จริงๆนะครับถ้าเราใช้อย่างถูกวิธีอ่ะนี่ครับก็ขอเกริ่นไว้ประมาณนี้นะครับขอขอบคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวเราลองไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปเช็คอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันของ Honda NT 1100 ที่บูมขับช้าๆเลยบนเขานี่คือช้ามากเขาลังเนี่ยเป็นเป็นครั้งที่ขับช้าที่สุดในชีวิตและตั้งแต่ลองรถมานะครับอ่ะไปดูกันต่อครับพี่ๆ
ข้างหลังเป็นไง
ไม่เป็นไง
นิ่งไหม เออ ยอดเลยครับทุกคน ทางยาวๆมันได้นะครับ ส่วนทางสั้นๆนี่ต้องฝึกกันหน่อย
<laughs> ต้องฝึกอีกนิดนึง
ผมไม่ดิสอะ
<laughs> แอนจับจังหวะรถไม่ถูก
เออ เพราะว่าแบบเจอโค้งสั้นๆอ่ะ มันมันชอบ change เกียร์แล้วมันมันไม่มันไม่ถนัดเลยนะ บางทีแบบเปิดอยู่ๆมันใส่เกียร์ให้อย่างเงี้ย แล้วแบบบางทีเรายกคันเร่งนิดหน่อยมัน change ลงเลยแล้วจังหวะ change ลงมัน ผมไม่ไม่ไม่เคยอ่ะใช้คำนี้ดีกว่า ไม่เคย
ไม่เคยเบรกในโค้ง
เออ ไม่เคยเบรกในโค้ง
อันนี้มันเหมือนแบบเออมันเหมือนเบรกในโค้ง
เออ อันนี้แบบพอมัน change มาอารมณ์เหมือนเราเบรกในโค้งอ่ะ แบบไม่ไม่ถนัดเลย โอ้ยอาจจะเบา เมื่อกี้ภาพตัดต่อภาพตัดต่อ ภาพตัดต่อ เดี๋ยวเราไป
คราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปแวะปั๊มข้างหน้านะครับเพื่อที่เราจะเติมน้ำมันกลับไปให้เต็มถังเหมือนที่เราเติมก่อนหน้านี้นะครับเพื่อเช็คว่าระยะทางเท่านี้ใช้น้ำมันไปกี่ลิตรนั่นเองนะครับต้องบอกนะครับว่าการเดินทางในคลิปนี้เนี่ยเกือบร้อยโลนะครับ การเดินทางความเร็วอะช่วงย่านหนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อยย้ำว่าหนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อยนะครับบูมใช้เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของระยะทางเลยนะครับส่วนอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เข้าเมืองขึ้นเขาติดไฟแดงนะครับก็จะอยู่ใน หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าแบบมันโล่งมันเปิดได้ผมก็เปิดกดก้มมาก็ขั้นต่ำหนึ่งร้อยแปดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปคำนวณน้ำมันกันครับ
นี่นะครับหนึ่งร้อย ตีไป เก้าสิบแปดโลครับก็ตีไปกลมๆครับ ไม่ดิเราต้องเอาเก้าสิบแปดนะครับเอาเก้าสิบแปดไปหาร
แต่
เก้าสิบแปดหารสามร้อยต้องสามร้อยตั้งปะวะ สามร้อยตั้ง สามร้อยหารเก้าสิบแปด โลละสามบาท โลละสามบาท มันกี่กิโลลิตรวะ มันต้องคำนวณยังไงวะลืมวะ
ยังไงนะ
มันเก้าสิบแปดโลอ่ะอ๋อเนี่ยเราเติมเก้าลิตร เอาเก้าเอาเก้าสิบแปดหารเก้า สิบ สิบจุดแปดกิโลเมตรต่อลิตร ว้าว แต่ก็เอาเรื่องอยู่นะ ในความเร็วที่ทำไปเมื่อกี้นี้ที่เป็นภาพตัดต่อ เมื่อกี้ใช้ภาพตัดต่อนะครับ
อ่ะเนี่ยครับก็ชั่วโมงหนึ่งร้อยโลกับ การเดินทาง เอ็น ที พันร้อยขึ้นเขาแบบทุลักทุเลนะครับ ห้าสิบหกสิบโคตรเขินเลยคลิปเนี่ย จริงช้า
อย่างช้า
ช้ากว่ารถยนต์เนี่ย <laughs> เออเอาโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับคำนวณให้ดูแล้วนะอันนี้แบบ ขนาด ขนาดเรา เส้นในเมืองก็ขี่แค่ร้อยเดียวเนาะ ในเมืองอ่ะร้อยร้อยยี่ประมาณนี้พ้นเมืองก็กด
มีมากดเมื่อกี้แหละเออ
เออแล้วแบบกดเมื่อกี้หนักๆเลยแบบหนักๆเลยนะครับเมื่อกี้นะครับก็ สิบ จุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรโดยใช้โหมดสปอร์ตในการขับขี่ อ่ะโอเคครับทุกคนเฮ้ยแต่อันเนี้ยบูมไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันคืออะไรอะคอน หกจุดหก ลิตรเนี่ยอันนี้ไม่ทราบนะครับอ่ะค่อยว่ากัน ไปเตรียมตัวเดินทาง ลองให้ดูแล้วนะใครที่กดหนักกว่านี้ก็ สดสดกว่านี้ครับก็มันคุ้มค่ากับ อัตราเร่งและขุมกำลังที่ได้มาเออใช้คำนี้ใช้คำนี้
มันก็คุ้มนะ
คุ้มคุ้ม ข้างหลังเป็นไงนิ่งไหม
นี่
เอออ่ะโอเคทุกคนก็ประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไป